ตอนนี้เราก็ จะเดินไปข้างล่างโอ้โหหมอกขึ้นตรงนู้นนู่นขึ้นลอยแล้ว เนี่ยเหมือนมายุโรปไงไม่รู้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูข้างล่างหน่อย
เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
เนาะ เย็นๆใช่ไหม อ่า
มันเลยคำว่าเย็นไปแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ซาปาเหมือนเขาจะมีการจัดงานหรือเปล่า ต้องซื้อตั๋วเข้าหรือเปล่า <laughs> นะ วันนี้ผมมากับน้องปังปอน อ้าวมีโดรนมาบินด้วย <laughs> เออมามาเดินเดินเดิน อากาศดีมากเลยนะดูท้องฟ้าแบบสีฟ้าเลย
มากเลยหนาวมาก
เหรอ
ดูเลย
เออ
หมอกเลย
เออ
อ่า
โอ้โหถึงแล้ว เมื่อเช้าเรามาตอนตีสามมันดูแล้วมันยัง ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยรถมารถมาหลบรถหน่อย โอ้โห นี่มีรถตู้ขึ้นมา อันนี้อยู่ตรงบรรยากาศ โบสถ์หย่าเถอนะเพราะว่าวันนี้เขาน่าจะมี เขาดาวนะการแสดงนะที่ซาปานะเราก็ไม่ต้องไปไกลเนาะก็เดินมาจากโรงแรมก็ เจอเลยนะ เขากำลังจัด เวทีกันเนาะ นะเขาดาวเราก็จะ <laughs> มีคนนั่งด้วย
นี่คืออะไร
ก็เป็นวงเวียนเนาะเดี๋ยวนี้ไปเป็นลูกเลื่อนซาปาไปแล้ว นะ โอ้โหหนาวอ่ะ นี่ตอนตอนนี้คือ ทั้งรถทั้งควันทั้งฝุ่นนะทั้งหมอกนะปนกันไปหมดนะ นี่โอ้ตรงนี้มีกลิ่นฝุ่นนะตอนนี้เปิดเพลงแล้วเดี๋ยวไปดูตรงโน้นตรงโน้นเหมือนเหมือนเขาจัดเหมือนแบบเป็นอะไรอ่ะเป็นหิมะอะไรเงี้ยนะเอาข้ามเร็วข้ามเร็วข้ามไป มีข้าม โอ้ ซาปาเปลี่ยนไปนะ โอ้เป็นตลาดป่ะนี่ต้นคริสต์มาส วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าอ๋อเขาเต้นเหรอ ข้ามไปดูไหม ตรงนี้ข้ามได้เปล่า น่าจะยังข้ามไม่ได้นะไปข้ามตรงนู้นนะ
ได้
บรรยายไปเลย
ตอนนี้มือแข็งมากเลย
<laughs> ไปไหน
เฮ้ยเห็นเห็นควันหมอกที่ออกจากปากไหมเห็นนะ
เออเห็นหมดเลยเออทำท่าอย่างนี้ไปตลอดเลยเออแล้วก็
เพราะมันหนาวมาก หนาวมาก
เอาไป
ตรงนี้มันเป็นเหมือนเขาจะจัดงานอะไรไม่รู้
เอองานต่ำๆหน่อย
ประมาณนี้ไหม
น่าจะอยู่ประมาณนี้กำลังดี
อ่า
เออเออไปเลย
เหมือนเขากำลังจะจัดจัดงานจัดสถานที่ตรงนี้นะคะ
อ่า อ่าดูเลยดูเลย
คนก็มาเที่ยวกันเยอะเลย
อ่าแล้วก็เดินตะแคงข้างคุยกันไปนิดนึง
ตะแคงข้างอย่างนี้เหรอ ตรงที่เราเดินเข้ามาไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเขากำลังจัดแบบว่าต้นคริสต์มาส ตกแต่งสถานที่ต่างๆ หนาวจนไม่อยากอ้าปากเลย นี่เดี๋ยวจะให้ดูต้นสนนะ
คริสต์มาส ไปเดินถอยไปเรื่อยๆเลย
นี่ เห็นไหม
เห็นสวยเลย
เห็นต้นคริสต์มาสไหม
สวยเลยสวยเลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้
Không ai mang máy cắt đâu.
โอเคไป ต่อ
สวยมาก
เดินยาวจนถึงไอ้หิมะน่ะ
ที่มาไหน
ข้างในน่ะเออ
นู้นเหรอ
ไปวนสักแป๊บนึงแล้วรีบกลับมาเขากำลังจัดงาน
เขากำลังจัดงาน
ทำไมเขาไม่ทำให้มันเสร็จก่อนเนาะ
มีเก้าอี้ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้ตั้ง ตรงนี้จะเป็นเหมือนร้านขายเอ่อ
ขายของอ่ะคืนนี้ขายของ
สินค้า โอท็อปของเขาประมาณนั้นละกันเนาะที่เขาขายของ ตรงนี้เขาก็กำลังจัดงาน ไม่รู้เราจะเข้าไปได้หรือเปล่า
อ่าไปไปไป้นิดเดียวนี่ตรงนั้น
โอ ถ้าจะเข้าไปไม่ได้นะ
อยู่แค่ตรงนี้แหละ เรื่องเป็นแบบบรรยากาศหิมะไง
นี่ทุกคนเห็นป้ายตึกข้างหลังไหมซาปา นี่คือซาปาจริงๆ โอเคเราจะไม่ กีดขวางการทำงานของเขา ไปกันต่อ
เราตะแคงตรงนี้จะได้ไม่ยินเสียงเพลงเขาเออไปยาวๆเลย
แหม
ยาวๆไปถึงตึกตึกซัน
ตอนนี้มือแข็งแล้ว
เออ
มือแข็งปากแข็งหัวแข็ง โอ้ เสื้อแขนยาวนี่ใครที่จะมาในช่วงช่วงต้นปีเนาะต้นปีก็
จริงๆหิมะมันจะตกช่วงประมาณยี่สิบยี่สิบสาม
ของเดือนไหน
มกรา
มกรา
ของทุกปี
ใครจะมาควรมีเสื้อโค้ทหรือว่าใส่เสื้อแขนยาวสักสองตัว
แล้วแนะนำคือยี่สิบยี่สิบสามมาดูหิมะ
ฮะ มาตอนนี้มาช่วง ต้นมกราก็จะเห็นหมอก
ปีใหม่ เนี่ยดูดอกไม้เขาปลูกเลยครับ
ดอกไม้เขาก็สวยมากเลย บางจุดจะหนาวแล้วก็ หมอกดำเหมือนกลางคืนเลยทั้งที่เป็นกลางวันนะ
นี่เป็นบ้านแบบทรงไทยนะ
เขากำลังจัดบ้าน นี่เห็นไหมทุกคนล้วนจะใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เป็น อ่าผ้าพันคอ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวหมวก อะไรประมาณนี้ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ
โอ้ยวันนี้คนเยอะมากเลย
ตรงนี้เขาทำอะไรกัน
ก็ถ่ายรูปพี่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 เคยชอบถ่ายรูปอ่ะ
เป็นมุมถ่ายรูปของเขาเหรอ
เออไปอ่าเดี๋ยวถ่ายไปแล้วเธอก็พูดไปนะ อ่าพูดไป
ค่ะ ตรงนี้เป็นเหมือนสามแยก
อืม
ทำไมคนมาถ่ายรูปเยอะมากเลย
ใช่ตรงมุมนี้เรายืนอยู่นี่ดิ มาอีกลงมาอีก
แต่ว่ามาตรงนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วนะ
แดด
มันมีแดด
ไปเราเข้าไปดูดูในตึกซันเบอร์กัน
ไหน
นั่นแหละข้างในน่ะตึกไฮแลนด์เนี่ยตรงไปเลย ซานทาซ่าเนี่ย ตรงนู้นนะ เดินข้ามเร็ว บรรยากาศยังอยู่ ยุโรปเลยนะ ไปแคปเอาแล้วกัน
เราจะเข้าไปข้างในใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้ไปไปก็ได้ไป เราไม่ได้ขึ้น
ขันล่างนำ
ถ่ายหน้าต้นคริสต์มาสหน่อย ไปเลยไปยืนเลยเร็ว ยืนตรงกลางเร็วเร็วเร็วเดินด้วย โอเค มาขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกระทึกกันหน่อยเป็นไงครับ ซันเฟอร์ฟานซิปาลิต <laughs> ไปไป
เห็นหนูหรือเปล่า
เห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะ
เห็นหนูหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะว่าคนเยอะมากขนาดไหนไป ตรงนี้ โอ้ดูข้างล่าง โอ้ตาลาย นี่ แต่ตอนนี้เราออกมาแล้วเอาคุยต่อ แล้วเดินไปข้างล่างนู่น
มาหาแดดมา
มาหาแดด ไม่อยากเข้าบ้าน ข้ามถนนไม่ฝั่งขวาเนี่ย นี่สาวเวียดนามนะมากับพ่อกับแม่เขานะโอ้สวย ไปเลยข้ามเร็ว ข้ามถนนในเวียดนามห้ามหยุดนะเดินข้ามอย่างเดียวเลย เออรถมา ไปไปข้ามเร็วเร็วเร็วเราคนไทยข้ามได้ โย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  ว้าว
เฮ้ยเรากลมกลืนนะเพราะว่าเรามาในชุดดำ
เออ
คนอื่นเขาก็ใส่ชุดดำ
เออ นี่ร้านที่เขากินกาแฟ กินอะไรอยู่นี่ เดี๋ยวคืนนี้มีงาน คืนนี้ก็จะมีงานกันนะเดี๋ยวเจอคลิปต่อไป ตอนนี้เฮ้ยแอบ
คนถ่ายตรงป้ายนี้เยอะมากเลย
แอบไปดูสาวเวียดนามเขาถ่ายรูปมีแต่คนเฉยๆ
เขาประกวดอะไรกันหรือเปล่า
ตอนนี้มีคนรับจ้างถ่ายรูปเป็นแก๊ปนะ
อ่ะ อ๋อเสื้อเขียวเหรอ
เออคนไหนที่
แอบรับจ็อบ
เออแก๊ปรับจ็อบ มันเป็นไงบรรยากาศตอนนี้มองลงไปดิเราจะถ่ายรูปให้ หันหน้ามา สวยเฉย โอ้โห แสงมาสวย
ถ่ายยังถ่ายรูปกดถ่ายรูป
ไป ถ่ายรูป ไปเดี๋ยวไป
ไป
อ่าเอา วันนี้เรากำลัง จะไปหากินเล็กๆน้อยๆของกินเล็กๆน้อยๆนะ ท้องฟ้าที่แบบสวยงามมากเลยพี่น้อง สวยสุดๆ ท้องฟ้ามันเป็นแบบสีฟ้านะทั้ง ชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น คนจีนนะคนจีนคนไทยคนไทยก็มาเยอะนะที่นี่นะ ดู นี่จะเป็น ตู้ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวเราจะ ดูราคากาแฟหน่อย เป็นยังไงบ้าง มี มี เอ ที เอ็ม นี่ช่วงนี้เขาทำถนนเสร็จหมดแล้วฮะแต่ก็ยังเป็นฝุ่นเป็นอะไรเหมือนเดิมนะโซนที่ผมเที่ยวเนี่ยก็คือเป็นเป็นโซนตลาดเนาะ เนี่ยซูวันเฟอร์นะก็จะมี ที่กินข้าวกินอะไรนะเยอะเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะไปหากินกาแฟร้อนก่อนดีกว่าเนาะ กาแฟร้อนใส่ใส่นมไหมลงไปกินก่อนไหม
มีเหรอ
เออมีไปอันนี้เป็นตลาดไง ตอนนี้ตลาดเดี๋ยวนี้เขา แต่ก่อนเป็นตลาดเก่านะตอนนี้เป็นตลาดนี้ไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ทางนี้ไม่มีเหรอ
ฮะ ก็มันเดินทะลุได้ เห็นเงียบเหรอ ตอนนี้คือขาไม่ค่อยดี <laughs> เดี๋ยวไปกินกาแฟ นะเราไปดูราคาก่อน <laughs> เออแต่หอมนะ นี่ตอนนี้มันเป็นโซนตรงนี้เป็นโซนที่ปรับปรุงใหม่นะเหมือนราชวังแบบอังกฤษเลยนะ ต้องถ่ายจากตรงนู้นมาทางนี้ เป็นไงสวยไหมดูดิ ไม่สวยปะ เดิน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  นะคือมาทางนี้มาทางนี้
เหมือน เหมือนไม่ได้อยู่เวียดนาม
นะเหมือนไม่ได้อยู่เวียดนาม
เหมือนอยู่ฝรั่งเศส
<laughs> จริงเหรอเคยไปฝรั่งเศสด้วย
ไม่เคย เคยแต่ดูในทีวี
<laughs> เออเหรอ เจเป็นบริกรด้วย กาแฟเสือสองนะ จานถ้วยหนึ่งประมาณ สองสามหมื่น นี่
ค่ะ ก็วันนี้เรามารีวิวการเดินทางข้ามมาที่ซาปานะทุกคนเริ่มจากเอ่อด่านหนองคาย แล้วก็ข้ามมาตั้งแต่เช้ามืดเลยประมาณสักหกโมงได้น่าจะเป็นเกือบเกือบคิวรถคันแรกออกจากที่เอ่อด่าน แล้วทันคันที่สองพอดี คนก็จะ ไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเรามาแต่เช้ามากๆเนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ ต้องรีบมาแต่เช้าหน่อยจะได้ไม่ไม่เบียดไม่ ไม่รอคิวนาน พอข้ามมาเสร็จปุ๊บ เราก็หารถมาที่อ่า สถานีรถไฟ เพื่อที่จะเดินทาง จาก ที่ไหนนะเขาเรียกอะไรนะ
จากเมืองชัย
อ่ะจาก
จากลาวอ่ะ
อ่ะฮะ
จากเวียงจันทน์
จาก จากเวียงจันทร์มาลงที่
อุดมชัยมันไซ
อุดม อุดมชัยพรไซ
เอ่ออุดมชัย
เอออันเดียวกันหรือเปล่า
เอ่อโดยการมองเลนด้วย
อันเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็ ขึ้นรถไฟนอนต่อ มามาอีกใช่ไหม
เออ
รถไฟนอนใช่ไหมเอ้ยรถไฟรถไฟนั่ง
รถไฟน้อยใหญ่รถบัสสิรถมินิบัส
เออ อ่ะโอเคช่างมันสรุปว่าตอนนี้เรามาถึงซาปาแล้ว อากาศหนาวมากนะคะทุกคนแต่กว่าจะมาถึงก็นั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอนใครที่เป็น เขาเรียกอะไร อ่า เป็นโรคเกาต์เป็นอะไรเงี้ยก็อาจจะ
ปวดข้อปวดกระดูก
บ่นหน่อยใช่ เพราะว่ามัน เดี๋ยวยืน เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวนอน อะไรประมาณนั้น
เดี๋ยววันนี้จะรีวิวกาแฟให้
แล้วคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาล คนก็จะนิยมไปเที่ยวหรือว่าเดินทางกลับบ้านกัน
คนยืนหยัดไม่มีแล้ว
เมื่อกี้ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีแสงแดดอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยมัน แสงแดดหายไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟค่ะทุกคน เราจะมารีวิวกาแฟเวียดนามให้ทุกคนได้ดูกัน เคยมาครั้งหนึ่งเราไปสั่งกาแฟร้อน สรุปได้ร้อนแบบใส่น้ำแข็งมา ความร้อนไม่มีเลย <laughs> ร้อนเขากับร้อนเราอาจจะไม่เหมือนกัน เรามารอดูว่าตรงนี้จะได้กาแฟร้อนหรือเปล่า แต่ว่าที่พักแพง แพงนะคะ แพง อ่า อาจจะเป็นเพราะช่วงเทศกาลหรือเปล่า หรือว่าไม่เทศกาลก็ราคานี้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้มาแล้ว กาแฟมาแล้ว อ่า ร้อนจริงๆ คุณชัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาให้ดูราคานะคะทุกคน นี่ สองแก้ว เห็นไหม กาแฟสองแก้ว กาแฟร้อน ร้อนจริงหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวชิมกัน ชึบ อ่า ร้อนจริง มีควันออกด้วย กาแฟใส่นม ขม ขมแบบกลมกล่อม อืม ถ้าเป็นที่ไทยก็น่าจะเป็นกาแฟดำ ประมาณนั้นเลย เป็นกาแฟดำ แก้วละ สามหมื่น ดองเหรอ
ได้สามหมื่นดองสี่สิบห้าบาท
อือฮึ สำหรับคนที่ตื่นมาต้องกินกาแฟเลยก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน กาแฟร้อน อืม ชิม อืม ได้กินกาแฟแล้วใครแน่ ว้าว นักท่องเที่ยวเยอะมาก รอๆ อืม รสชาติออก อ่า ขมนิดหน่อย ขมปลายลิ้น แล้วก็นัว
หอมไหม
ๆ หอม
เป็นกาแฟหยดอ่ะ
อืม
กินเลยคุยไปเลย
ไอ้ฟองนี่อร่อยเฉยเลยนะ
อ่าก็ทำดีไง
ฟองฟอง
สี่สิบห้าบาทนะก็ราคาเท่าเมืองไทยเนาะ
อืม
อาจจะถูกกว่าสี่สิบห้าบาทแล้วเพราะว่าค่าเงินบาทแข็งมากตีไปสักสี่สิบสามบาทอะไรเงี้ย อืมหวานเจี๊ยบ
กาแฟไม่ได้ช่วยให้อุ่นขึ้นเลยตอนเนี้ย
เหรอ
เพราะว่ามันดูดิ
อืม
แดดหายไปหมดแล้ว หนาว
เดี๋ยวนั่งรอเพื่อนๆขึ้นฟันติปันอยู่
เก็บมือก่อนแล้ว
นะโอเคเดี๋ยวเราจะนั่งเช็คอินเทอร์เน็ตเล่นนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมดูคลิปปังปอนกันไปเรื่อยๆนะช่วยๆกันทำนะในช่อง
ค่ะ ไทยเที่ยวละ เอ้ย ไทยเที่ยวเวียดนาม
อืม <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยครับสวัสดี
บ๊ายบายอีกรอบค่ะ
<laughs> มีกาแฟนี่กาแฟนี่นี่นี่
มีนี่ด้วยเหรอรองเท้าด้วยเหรอ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้